ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับของผมทั้ง 22,600 ท่าน ในไลฟ์นี้ในเช้าเป็นมงคลมากๆเช้านี้ผมขออัญเชิญเหรียญองค์บูรพาจารย์นะครับสาย องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระซึ่งเป็นองค์บูรพาจารย์ที่ได้รับความนับถืออย่างกว้างขวางมากๆอีกรูปหนึ่งนะครับ นี่คือเหรียญองค์หลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะครับเหรียญรุ่นอุดมสมพรปี14หรือปี2514นะครับ วัด ป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับและก็จารึกข้อความ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะครับมีกลีบบัวอยู่รอบๆนะครับแนวของเหรียญรูปไข่เหรียญนี้ ด้านบนมีลายกระหนกนะครับเชื่อมกับห่วงเปิดด้านบนแล้วมีตัวเกี่ยวห่วงที่ยังคงอยู่นะครับสมบูรณ์นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญขนาด กลางนะครับขององค์หลวงปู่ฟั่นอาจาโรเพราะว่าเหรียญใหญ่นะครับที่เป็นรุ่น1ทอสร้างถวายนะครับ แล้วก็รุ่น2นั้นก็จะใหญ่กว่านี้แล้วก็จะเป็นรูปวงรีแนวยาวนะครับอันนี้เป็นรูปไข่นะครับเป็นเหรียญรูปไข่ลงวงรีแต่ว่าเป็น แคบกว่าแล้วก็สั้นกว่านะครับซึ่งเป็นเหรียญที่คมชัดเข้มขลังด้วยบารมีของพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะครับ ซึ่งเป็นองค์บูรพาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นองค์บูรพาจารย์ที่นะครับ ได้รับความนิยมนับถือศรัทธาอย่างกว้างขวางนะครับขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมในเทปครั้งนี้นะครับ และผมฝากช่วยแชร์ต่อนะครับ ในไลฟ์ที่เป็นมหามงคลนี้นะครับไปยัง FC ท่านอื่นนะครับให้ กว้างขวางออกไปมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพื่อที่จะเชื่อมโยง สิ่งดีๆนะครับด้วยบารมีขององค์บูรพาจารย์นะครับ ครับอีกสักครู่หนึ่งผมจะให้ FC ชมด้านหลังของเหรียญนี้นะครับ ครับเดี๋ยวไปชมด้านหลังเหรียญองค์บุรพาจารย์นะครับ ด้านหลังเหรียญประทับเครื่องอัฐบริขารตรงกลาง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของ พระสายธรรมยุตตนิกายนะครับ หรือพระวัดป่านะครับ แล้วก็มีอักขระยันต์อยู่โดยรอบนะครับชั้นก็ความอุดมสมพรนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นนิยมมากๆอีกหนึ่งรายการเหรียญของหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะครับ ครับขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้ และขอบคุณทุกท่านที่ช่วยแชร์นะครับ ช่วย Subscribe ขยายงานพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวอย่างต่อเนื่องสำหรับเหรียญและก็วัตถุมงคลต่างๆนะครับในช่องเราขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ